สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับวิธีการติดตั้งนะครับตัวชุดดีเลย์ห้าสเต็ปนะครับใส่ตัวเวฟร้อยสิบนะครับตัวนี้เป็นปีสองพันยี่สิบสี่นะครับตัวล่าสุดเลยอ่าอันนี้คือผมถอดชุดหัวรอแล้วนะครับผมอ่าอันดับแรกเลยนะครับ ในกล่องนะครับ กล่องก็จะมีเป็นตัวชุดดีเลย์นะครับ อ่าอันนี้คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนสวิตช์นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนดีเลย์นะครับ อ่าใส่ในชุดนี้ได้เลยนะครับในชุดก็จะมีเป็นตัวดีเลย์แล้วก็เป็นดีเลย์ฟิวส์นะครับแบบนี้นะอ่าวิธีการติดตั้งนะครับเราถอดปลั๊ก อ่าเราถอดปลั๊กตรง ตรงตัวสวิตช์ได้เลยนะครับ อืม อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่าสายนะครับ สายเส้นสีขาวนะครับผมอ่าให้เราเสียบเข้าไปตรงที่ ด้านหลังด้านหลังตรงสวิตช์แบบนี้นะครับ อ่าเสียบด้านหลังตรงสวิตช์แล้วก็ปลั๊กสีดำนะครับต่อเข้าตรงสีแดงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ดูสีด้วยนะครับ อ่าใส่ตามสีได้เลย อ่า แบบนี้นะครับ สายสีเหลืองนะครับผมเราจะเข้าต่อเข้าที่สต็อปเบรกหน้านะครับสต็อปเบรกหน้าจะเป็นสาย อ่าสายเส้นสีเหลืองจะเป็นเส้นนี้ อ่า เราโยงเข้าไปเข้าตรงที่สต็อปเบรกหน้านะครับสต็อปเบรกหน้าจะอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ อ่าสต็อปเบรกหน้าจะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะครับเราถอด เราถอดสายตัวในนะครับสายตัวในจะเป็นสายเส้นสีเขียวนะครับเราถอดออกมาได้เลย อ่าจะเป็นสายตัวนี้นะครับเส้นสีเขียว อ่าเราใส่ test กันก่อนนะครับ อ่าแบบนี้นะ ด้านในเป็นเส้นสีเขียว อ่า เรียบร้อยนะครับด้านนอกเป็นเส้นสีดำ แบบนี้นะครับเราจะถอดตัวดีเลย์เดิมออกมาตัวดีเลย์เดิมของรถจะอยู่ตรงใต้เรือนไมล์นะครับตัวเป็นตัวนี้อ่ะเราก็ทำการถอดออกมาได้เลยนะครับ อ่า ถอดออกมานะครับเราก็ อ่าเราก็ใส่ตัวฟิวส์ที่อยู่ในกล่องครับตัวนี้ นะเสียบเข้าไปได้เลย อ่า หลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาขันสายเส้นสีดำนะครับ สายเส้นสีดำจะเป็นเส้นนี้ อ่าแล้วก็ ขันตรงนี้ออกได้เลย เราก็ดูด้วยนะครับว่าถ้าถ้าสายเส้นสีดำตรงนี้นะครับไม่ลงกาวนะไฟมันจะไม่ติด อ่าเราก็ต้องลองเราก็ต้องลองแตะลองขันดูก่อนนะครับ อ่าถ้าเผื่อไม่ได้ตรงนี้เราก็ย้ายที่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่ามันได้ไหม อ่า หลังจากนั้นนะครับผมเราจะ test ระบบไฟก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปก่อน เรา test ดูก่อนว่าไฟเลี้ยวอ่าหรือว่าตรง อ่าสเต็ปเรามันใช้งานได้ไหมอ่ามาดูด้านหน้านะครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ อ่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ลอง test ดูก่อนนะครับ อ่าไฟเลี้ยวฝั่งฝั่งซ้ายก็ออก ฝั่งขวาออกนะครับอ่าสเต็ปหนึ่ง สเต็ปสอง สเต็ปสามจะเป็นโยกซ้ายโยกขวานะครับผมแล้วก็จะเป็นผ่าหมากนะครับ แล้วก็สเต็ปที่สี่ครับผมจะเป็นสเต็ปสเต็ปอ่าจะเป็นสเต็ปผ่าหมากเร็วซิ่งแบบนี้นะครับจะเป็นโยกซ้ายโยกขวาแบบเร็วขึ้นนะครับอ่าสเต็ปที่ห้านะครับหายไปก็คือเวลาเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟเลี้ยวกระพริบนะครับหายไปอ่าเราจะมาสลับ เราจะมาสลับสายนะครับ สลับสายเส้นสีเหลืองตรงด้านล่างตรงนี้นะที่เราเสียบเข้าไปทีแรกเลยนะครับเมื่อกี้เนาะที่ตัวสเต็ปนะครับสเต็ปที่ห้าเราหายไปก็คือตัวเวลาเปิดสวิตช์กุญแจมันหายนะครับ อ่าเราจะสลับสายนะครับเมื่ออ่าตัวทีแรกนะครับจะอยู่ด้านในด้านในก็คือจะอยู่สายเส้นสีเขียวนะครับเราก็จะเอาออกมาอยู่สายเส้นสีดำด้านนอกนะครับแบบนี้นะ อ่า ก่อนหน้าจะอยู่สีเป็นเส้นสีเขียวด้านใน แล้วก็เป็นเส้นสีดำนะครับด้านนอกเราจะเอามาใส่เส้นสีดำด้านนอกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบคืนเข้าไปได้เลย อ่า มาดูกันนะครับว่าจะสลับแล้วได้ไหม อ่าตัวเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเลี้ยวจะกระพริบเป็นติดผ่าหมากแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือครบสเต็ปเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวมาดูสเต็ปกันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มใหม่เลย อ่าสเต็ปที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นตัวผ่าหมาก ติดเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับแล้วก็สเต็ปที่สอง อ่าจะเป็นผ่าหมากช้า สเต็ปที่สามจะเป็นผ่าหมากเร็ว สเต็ปที่สี่นะครับผมจะโยกซ้ายโยกขวานะครับผมแล้วก็จะติดเป็นผ่าหมากนะครับแบบนี้เลย แล้วก็สเต็ปที่ห้าครับผมจะเป็นผ่าหมากซิ่งจะเป็นสเต็ปเร็วขึ้นนะครับเป็นโยกซ้ายโยกขวาแบบเร็วแล้วก็จะติดเป็นผ่าหมากซิ่งแบบนี้นะครับผม อ่าทั้งหมดจะมีทั้งหมดห้าสเต็ปนะครับวิธีการติดตั้งก็ประมาณนี้เลยอ่าก็ตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ปีสองพัน สองพันเก้านะครับจนถึงปีสองพันยี่สิบสี่เลยเลยนะครับผมสามารถใส่กับตัวไฟเดิมได้นะครับอ่าแล้วก็เป็นสวิตช์เดิมเท่านั้นนะครับผมห้ามไปใส่สวิตช์เป็นผ่าหมากหรือว่าเป็นสวิตช์แต่งนะครับใส่ไม่ได้มันจะโยกสเต็ปไม่ได้นะครับผมอ่าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดตะกร้ามุมด้านล่างซ้ายมือให้นะครับผมอ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดถูกหัวใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวต่อไปให้รับชมนะครับผมขอบคุณครับ